ก่อนหน้านี้ใน SEAL Team
หากไหลไม่เจ็บเด็กนั่นคงไม่ตาย
นายโกหกฉันโกหกทีม ทำเราต้องเสี่ยง
ยอมรับ
นายควรไปสอนกรีนทีมขณะบำบัด
จำเหตุการณ์ได้ไหม
SEAL Team
ตอนที่หนึ่งเรื่องได้เริ่มขึ้นที่เครื่องบินลำเลียงทีมบราโวที่นำโดยเจสันได้โดดร่มลงจากเครื่องเพื่อทำภารกิจช่วยตัวประกันแต่ครั้งนี้เรไม่ได้มากับทุกคนด้วยเคลจึงได้รับมอบหมายให้มาเป็นหมายเลขสองและทำหน้าที่แทนเร และการเข้าไปช่วยตัวประกันในครั้งนี้พวกเขาก็ทำมันได้เป็นอย่างดีทั้งหมดได้ทำการบุกเข้าไปด้านในและช่วยตัวประกันออกมาได้อย่างรวดเร็วแต่พอออกมาได้แบ็กเบิร์นก็ได้เดินออกมาเฉลยว่าการฝึกเสร็จสิ้นแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมบราโวจะกลับมาฟิตอีกครั้งหลังจากที่ต้องพักตั้งนานเพราะโดนโจมตีในครั้งก่อน ตอนนี้เจสันถึงเขาจะเลิกกับภรรยาแล้วแต่เขาก็ได้กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวตั้งแต่เจสันออกไปทำภารกิจในครั้งก่อนและเกิดฮอตกก็ยิ่งทำให้ครอบครัวเป็นห่วงถึงตอนนี้เจสันจะดูหายดีแล้วก็ตาม ส่วนทางด้านเรที่เขาไม่ได้ไปกับทีมก็เป็นเพราะว่าเขาโกหกทีมเรื่องอาการบาดเจ็บที่ไหล่จนทำให้ทีมตกอยู่ในความเสี่ยงเขาจึงถูกย้ายมาฝึกเด็กใหม่ในกรีนทีมและก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะต้องอยู่ที่นี่นานแค่ไหนและเขาก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นานเพราะเขาอยากจะออกลุยกับทุกคน เรจึงพยายามเข้าคุยกับเจสันเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องกลับเข้าทีมแต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันเจสันกับคนอื่นๆก็ถูกเรียกตัวซักก่อน ตัดมาที่ห้องประชุมดูเหมือนว่าตอนนี้แท่นขุดเจาะน้ำมันของอเมริกาที่อยู่นอกชายฝั่งไนจีเรียจะถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายหน้าใหม่ที่มีชื่อว่า Delta Resistance Army บุกยึดแต่ที่ทีมซิลต้องออกไปทำภารกิจก็ไม่ได้เป็นเพราะบริษัทน้ำมันแต่มันเป็นเพราะบนนั้นมีคนอเมริกันอยู่ด้วยพวกเขาจึงต้องออกไปช่วย จากข้อมูลที่พวกเขามีมีคนตายไปแล้วสองคนตอนนี้กลุ่มผู้ก่อการได้บุกยึดแท่นขุดเจาะและดูเหมือนแรงจูงใจจะไม่ใช่ค่าไถ่พวกเขาคาดว่าเป้าหมายของพวกมันก็คือเรือบรรทุกน้ำมันและจากการดักฟังการสื่อสารดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ก่อการจะมีการวางระเบิดแท่นขุดเจาะเอาไว้ด้วยนั่นก็หมายความว่าแผนของพวกมันก็คือฉกน้ำมันเอาไปขายเป็นทุนแล้วก็ฆ่าคนอเมริกันพร้อมกับระเบิดแท่นขุดเจาะเพื่อแนะนำตัวต่อชาวโลก ดังนั้นภารกิจของทีมซิลก็คือช่วยตัวประกันและหายนะต่อสิ่งแวดล้อม แต่แท่นขุดเจาะมีความสูงเท่ากับตึก สิบสอง ชั้น แปดสิบ ล้านตารางฟุต การที่จะค้นหาตัวประกันให้เจอก่อนที่พวกผู้ก่อการมันจะรู้ตัวคงไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาจึงต้องวางแผนแทรกซึมเข้าไปให้รัดกุม และพวกเขาจะต้องใช้หน่วย อี โอ ดี ในการเก็บกู้ระเบิด แบล็กเบิร์นจึงได้แนะนำผู้เชี่ยวชาญการกำจัดวัตถุระเบิดคนใหม่ให้กับทุกคนได้รู้จัก เขามีชื่อว่าไคลอส หลังจากวางแผนกันเรียบร้อยทั้งหมดก็มีเวลาสองชั่วโมงในการจัดการเรื่องส่วนตัว ส่วนเรยังคงพยายามเข้ามาคุยกับเจสันเพื่อขอกลับเข้าทีม แต่เจสันก็ได้บอกกับเรไปว่าที่เขาส่งไปอยู่กรีนทีมไม่ได้เป็นเพราะเขาต้องการลงโทษ แต่เป็นเพราะเขาไม่เชื่อใจ เรโกหกเขาจนทำให้มีคนตาย เรก็ได้ถามเจสันกลับไปว่าส่งเขาไปฝึกเด็กใหม่แล้วจะได้ความเชื่อใจกลับมายังไง แต่เจสันก็ไม่ได้ตอบอะไร เขาได้บอกกันเลยว่าเขาต้องรีบไปทำภารกิจ ตอนนี้เรต้องกลับไปคิดแล้วว่าเขาจะเอายังไงต่อดี เขาจะอยู่ฝึกเด็กใหม่ที่กรีนทีมต่อ หรือจะออกจากทีมบราโวแล้วไปอยู่กับทีมอื่นแทน ตัดมาที่อ่าวกินีชายฝั่งไนจีเรีย ทีมบราโวที่นำโดยเจสันได้เริ่มออกทำภารกิจ พวกเขาได้ใช้เรือเพื่อไปยังแท่นขุดเจาะตามเส้นทางของเรือชาวประมงเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย แต่เนื่องจากมีคลื่นลมแรงทำให้พวกเขาช้ากว่ากำหนดไปกว่าชั่วโมง นั่นจึงทำให้พวกเขามีเวลาน้อยลงในการทำภารกิจก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น และถ้าความมืดหมดไป พวกเขาก็จะถูกเจอตัวได้ง่าย และการถอนกำลังกลับก็จะลำบากขึ้น ตอนนี้ทั้งหมดมีเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น พวกเขาทำการบุกขึ้นแท่นขุดเจาะ โดยมีโดรนคอยมองจากมุมสูงเพื่อช่วยดูทุกคน ถึงพวกเขาจะมองเห็นศัตรูก่อน แต่พวกเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้เงียบที่สุด เพราะถ้าศัตรูรู้ว่าพวกเขาบุกมา ตัวประกันก็อาจจะเป็นอันตรายได้ พวกเขาได้จัดการกับคนที่เฝ้าอยู่ข้างนอกก่อน และหลังจากนั้นก็ให้ไคลอสเข้าไปเช็คระเบิดที่พวกผู้ก่อการมันติดตั้งเอาไว้ แต่พวกผู้ก่อการมันก็ฉลาด มันได้ติดตั้งตัวจุดชนวนระเบิดแต่ละลูกแยกกัน ไคลอสจึงต้องเสียเวลาหาระเบิดและไล่ปลดชนวนทีละลูก ซึ่งพวกเขาต้องใช้เวลากว่า สามสิบ นาที และนั่นก็คงสว่างซะก่อน เจสันได้รายงานกลับไปที่ศูนย์ว่าพวกเขาต้องใช้เวลานานขึ้นและต้องขยายเวลาการถอนตัว แต่โดรนจะต้องถอนตัวภายใน ยี่สิบ นาที และหลังจากนั้นศูนย์สั่งการจะบอดสนิท ทีมบราโวจะต้องอยู่กลางแจ้งโดยที่ไม่มีตามองให้ ซึ่งเจสันกับทีมก็รู้ความเสี่ยงนี้ดี หลังจากรายงานสถานการณ์เรียบร้อย เจสันก็ได้แบ่งหน้าที่ให้กับลูกทีมทันที เจสันได้เคลขึ้นไปที่สูงเพื่อเป็นตาให้กับทุกคน และคอยระวังหลังให้กับไคลอสในตอนที่กำลังปลดชนวนระเบิด ตอนนี้ทางศูนย์ก็เริ่มเป็นกังวล เพราะน้ำมันโดรนก็ใกล้จะหมดและต้องกลับ โดรนสามารถใช้งานต่อไปได้แค่อีก สิบ นาทีเท่านั้น และหากใครโผล่มาก็อาจจะเสียเส้นทางการถอนตัว ส่วนทางด้านเจสันกับคนที่เหลือก็ได้เจอเข้ากับผู้ก่อการสองคนที่กำลังทำร้ายตัวประกันคนหนึ่งอยู่เจสันจึงได้ให้เคลที่อยู่บนที่สูงยิงเปิดทางให้ซึ่งเคลก็สามารถจัดการได้ทั้งสองคนและตัวประกันก็ปลอดภัย ตอนนี้พวกเขาก็รู้ที่อยู่ของตัวประกันที่เหลือแล้วแต่ตัวประกันก็ถูกจับเอาไว้คนละที่พวกเขาจึงต้องแยกเป็นสองทีมเพื่อไปช่วยตัวประกันที่ถูกจับเอาไว้ที่ห้อง control และอีกส่วนที่ห้องพัก ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแต่งานของพวกเขายังคงล้นมือ ซันนี่กับบล็อกทั้งสองบุกเข้าไปจัดการกับศัตรูและช่วยตัวประกันที่ถูกขังอยู่ที่ห้องพักได้สำเร็จแต่การบุกครั้งนี้ก็ไม่สามารถทำแบบเงียบๆได้ดังนั้นตอนนี้ศัตรูที่เหลือก็อาจจะรู้ตัวแล้ว เจสันรีบติดต่อหาไคลอสทันทีเพื่อถามถึงเรื่องระเบิดเพราะถ้าศัตรูรู้ตัวพวกเขาก็คงอยากจะระเบิดที่นี่ทิ้งเต็มทีซึ่งไคลอสก็บอกว่าขอเวลาอีกสามสิบวิทุกอย่างก็จะจบแล้วแต่เนื่องจากจุดที่ไคลอสอยู่เป็นมุมที่เคลมองไม่เห็นนั่นจึงทำให้เขาไม่มีใครคอยระวังหลังให้ระหว่างนั้นก็มีคนเดินมาทางเขาพอดีโชคดีที่ไคลอสไหวตัวทันและจัดการได้ก่อนและสุดท้ายเขาก็สามารถปลดชนวนระเบิดลูกสุดท้ายได้สำเร็จ ตัดมาทางด้านเจสันกับเทรนที่มาช่วยตัวประกันที่อยู่ห้อง control พวกเขาบุกเข้ามาและยิงจัดการกับผู้ก่อการร้ายได้อย่างไม่ลังเล เจสันได้รีบติดต่อทางศูนย์เพื่อบอกให้ส่งเรือมารับพวกเขาและได้หันไปบอกเจ้าหน้าที่ของแท่นขุดเจาะที่โดนจับให้ทำการปิดระบบทุกอย่างของแท่นขุดเจาะให้หมด ตอนนี้โดรนก็ได้บินกลับแล้วทางศูนย์ไม่สามารถเฝ้าระวังภัยให้กับทุกคนได้ ตอนนี้เจสันกับทีมได้พาทุกคนมารอยังจุดถอนตัวแต่เรือที่จะมารับต้องใช้เวลาอีกสิบนาทีถึงจะถึงแต่ระหว่างที่พวกเขารอให้เรือมารับก็มีเรือของกลุ่มผู้ก่อการแล่นตรงมาและก็ยิงใส่พวกเขาและไม่ใช่แค่รัวปืนกลเข้ามาใส่เท่านั้นผู้ก่อการได้ยิง อาร์ พี จี เข้ามาใส่แท่นขุดเจาะทำให้แท่นขุดเจาะเกิดไฟลุกไหม้แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร ทั้งหมดช่วยกันยิงต้านเอาไว้จนสามารถจัดการได้ทั้งหมดก่อนที่เรือของศัตรูจะเข้ามาใกล้แท่นขุดเจาะตอนนี้พวกเขาจะต้องรีบถอนตัวกลับก่อนที่จะมีใครมาเพิ่มแต่เคลที่อยู่ด้านบนก็เจอกับปัญหาเนื่องจากการระเบิดครั้งก่อนทำให้บันไดลงด้านล่างถูกตัดหมดเขาจึงจำเป็นต้องรีบหาทางอื่นเพื่อหนีก่อนที่เขาจะโดนไฟคลอกตาย เคลเขาเลือกที่จะกระโดดน้ำซึ่งความสูงเท่ากับตึกสิบสองชั้นนั่นมันอันตรายเอามากๆแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วทุกคนต่างมองลงไปยังจุดที่เคลโดดซึ่งเคลก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างปลอดภัยและเรือก็เข้ามารับพวกเขาทุกคนพอดี เจสันได้กลับมาที่บ้านและบอกกับภรรยาของเขาว่าตอนนี้เขาสามารถหาห้องได้แล้วและก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเขาจะกลับมาดูแลลูกได้เสมอในช่วงที่ต้องการแต่ภรรยาของเจสันก็ไม่สนใจอะไรพวกนั้นที่เธอคอยบ่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นห่วงเจสันและลูกๆก็เป็นห่วงเจสันพวกเธอไม่อยากให้เจสันต้องตายซึ่งเจสันก็สัญญาว่าเขาจะไม่ตายแต่ภรรยาของเจสันก็ตอบไปทันทีว่าเธอไม่เชื่อ